TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจที่จะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่อย่างถาวรมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก แต่ก็มีหลายๆคนเมื่อได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว ก็ต้องตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิด หรือย้ายต่อไปยังประเทศอื่น ซึ่งเหตุผลของพวกเขานั้นก็มีร้อยแปดพันเก้าเหตุผล อย่างเช่นในคลิปนี้ แอดจะพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์ของชาว YouTube ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น หลังจากที่พวกเขาได้ดู ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ชาวฟินแลนด์ที่ชื่อว่าออสซี่ ผู้ซึ่งเข้ามาอาศัย มาเรียน และมาทำงานอยู่ในเมืองไทย นานถึง 17 ปี แต่สุดท้ายวันหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจที่จะย้ายออกจากเมืองไทยไป ออสซี่บอกว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่เมืองไทยนั้น เขาได้เดินทางไปมาแล้วรอบโลก และเมืองไทยคือที่สุดท้ายของเขา เขามาที่ไทยเพื่อมาเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ออสซี่บอกว่าเขามีความสุขมาก และไม่เคยรู้สึกเสียใจเลย ที่ตัดสินใจเก็บกระเป๋าย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย และต่อคำถามที่ว่าทำไมเขาถึงจะย้ายออกจากเมืองไทยไป เขาก็ได้ให้เหตุผลว่าเหตุผลหลักๆของเขาคือ เรื่องของมลพิษทางอากาศ ซึ่งเขาได้บอกด้วยว่าเมื่อปี 2020 คือปีแรกที่เชียงใหม่มีคุณภาพของอากาศแย่กว่าที่กรุงเทพ และที่เชียงใหม่ก็มีฤดูของควันไฟยาวนานถึง 2-3 เดือน ซึ่งบางทีก็เริ่มมีมาตั้งแต่เดือนธันวาคม และอาจยาวถึงครึ่งปีเลยก็ได้ ออสซี่บอกด้วยว่าเขาเคยพาครอบครัวของเขาไปอยู่ที่ระยอง แต่ปรากฏว่าที่ระยองอากาศก็ยิ่งแย่กว่าที่เชียงใหม่ ลองไปอยู่ที่ชุมพร อากาศก็ไม่ค่อยดี ลองไปอยู่ที่ภูเก็ต มันก็ดี แต่ว่าต้องใช้เวลาขับรถนานไปหน่อย ซึ่งถ้าจะหนีจากเชียงใหม่สัก 6 เดือน พออะไรดีขึ้นก็ค่อยย้ายกลับไป พอกลับไปถึงก็มีปัญหารออยู่อีกหลายอย่าง ทั้งไฟฟ้า น้ำ หรือความสกปรกภายในบ้าน เนื่องจากไม่มีคนดูแล ซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับเขามากๆ และในช่วงที่เขาลองไปอยู่ที่ภูเก็ต เขาก็เคยไปพักอยู่ตามเกาะต่างๆ และในบางวันอากาศมันก็ไม่ดีเช่นกัน ซึ่งเขาเองก็คาดว่ามันน่าจะเป็นผลมาจากไฟป่าที่อินโดนีเซีย หรือมาเลเซียด้วย และจากการที่เขามีอายุมากขึ้น มันก็ทำให้เขาหันมาใส่ใจในสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงเริ่มคิดถึงสถานที่ที่มีสภาพอากาศที่ดีสำหรับตัวเขาเอง ในตอนแรกนั้นเขาคิดถึงนิวซีแลนด์ แต่ภรรยาของเขาบอกว่ากลับไปที่ฟินแลนด์ดีกว่า ซึ่งที่ฟินแลนด์นั้นมีสภาพอากาศดีเป็นอันดับที่2ของโลก เป็นรองแค่ไอซ์แลนด์เท่านั้น ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะลองย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์ดูก่อนสัก 6 เดือน และค่อยย้ายกลับมาที่นี่ หรือไม่ก็ไปที่อื่นต่อ ออสซี่ได้ให้เหตุผลด้วยว่าตัวเขาเองไม่ได้อยู่ที่ฟินแลนด์มานานมากแล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องไปลองก่อนว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศแบบนั้นได้อีกหรือไม่ ทั้งนี้ออสซี่ก็บอกด้วยว่าอันที่จริงแล้วคนอื่นๆนั้นก็ไม่ได้มีปัญหากับอากาศมากนัก แต่ตัวเขาเองนี่แหละที่ค่อนข้างอ่อนไหวกับอากาศ เขาเริ่มรู้สึกปวดหัวเมื่อมีควันปกคลุมที่เชียงใหม่มาตั้งแต่ปี 2008 และเขาเองก็สังเกตและลองพิสูจน์มาแล้วทุกครั้งที่มีควันไฟ เขามีเครื่องฟอกอากาศติดตัว มีอยู่ที่บ้าน ซึ่งมันก็ช่วยได้ แต่เขาไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่แบบนี้ เขาชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว และในเมื่อมีถึง 6 เดือนใน 1 ปีที่เขาไม่สามารถออกไปทำแบบนั้นได้ เขาก็เลยต้องมาหาที่ใหม่ ออสซี่บอกด้วยว่าอันที่จริงแล้วที่ฟินแลนด์เขาออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้แค่ 3 เดือนเท่านั้นนะ เพราะสภาพอากาศของที่นั่นไม่เอื้ออำนวย และถ้าเขาลองกลับไปอยู่ที่ฟินแลนด์แล้วมันไม่ใช่ เขาก็จะกลับมาที่นี่อีก และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมรายละเอียดแบบเต็มๆ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า มีคนต้องการย้ายออกจากประเทศไทย เนื่องจากคุณภาพของอากาศ แต่มันก็สมเหตุสมผลนะ หวังว่าโลกของเราที่กำลังก้าวเข้าสู่การใช้พลังงานไฟฟ้าที่มากขึ้นในอีก 2-3 ทศวรรษข้างหน้านี้ จะช่วยบรรเทาสถานการณ์เหล่านี้ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ทางซีกโลกตะวันตก หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตและซึมซับวัฒนธรรมไทย และผู้คนของที่นี่มานานหลายปี หากคุณเลือกได้ ผมคิดว่าที่เมืองไทยยังมีพื้นที่ดีๆอยู่อีกมากมาย ที่ซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องอากาศ ขอให้คุณโชคดีนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ 6 เดือนในฟินแลนด์ และอีก 6 เดือนในประเทศไทย ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดี และควรจะเป็นที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทย ที่ไม่มีปัญหาเรื่องควันด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นด้วยกับเรื่องของมลพิษทางอากาศ ผมมีอาการไซนัสอักเสบ แต่ทันทีที่ผมออกจากประเทศไทยและกลับไปอังกฤษ อาการไซนัสของผมก็หาย อาการปวดหัวและไอแบบนั้นมันทำให้รู้สึกแย่มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นเรื่องยากมากที่จะวัดผลกระทบต่อสุขภาพจากมลพิษในประเทศไทย ฉันทำงานด้านการดูแลสุขภาพมาหลายปี ทั้งในสหราชอาณาจักรและในประเทศไทย และฉันสามารถให้ข้อสังเกตสำหรับคุณได้ดังนี้ ในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหอบหืดน้อยกว่าในสหราชอาณาจักร และเมื่อพวกเขามีอาการก็ไม่ค่อยรุนแรง หลายครอบครัวที่ย้ายจากสหราชอาณาจักรมาอยู่ประเทศไทย ก็พบว่าปัญหาระบบทางเดินหายใจของพวกเขาดีขึ้น ในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคภูมิแพ้น้อยกว่ามาก และสำหรับโควิด สถิติของประเทศไทยก็ดีกว่าประเทศในยุโรปแทบทุกประเทศ ในแง่ของจำนวนผู้ป่วย และการเสียชีวิตเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากที่ได้อาศัยอยู่ในซีกโลกตะวันออกมา 13 ปี การย้ายกลับไปทางตะวันตกเป็นการชั่วคราวทำให้เกิดการช็อกทางวัฒนธรรมขึ้นบ้าง และถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมาก ผู้คนหยาบคาย เห็นแก่ตัว และมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น ค่าใช้จ่ายก็สูงกว่า ทุกสิ่งอย่างดูแล้วไม่คุ้มค่า ยิ่งเรื่องของอาหาร อาหารของทางซีกโลกตะวันออกดีต่อสุขภาพมากกว่าเยอะเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเองก็อยู่เมืองไทยมา 3 ปีกว่าแล้ว ความตื่นเต้นในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ลดลงเล็กน้อย ผมก็เลยคิดว่าอีก1 ปีข้างหน้า ผมจะไปฟิลิปปินส์หรือไม่ก็ย้ายกลับอเมริกา ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือการสัมภาษณ์ที่ดีมาก ไม่มีอะไรคงอยู่เหมือนเดิมได้ตลอดไป เราเปลี่ยน สถานการณ์ก็เปลี่ยน ฉันคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ พวกเราควรจะต้องมีความยืดหยุ่น อยู่ได้ทุกที่ที่คุณรู้สึกว่าเหมาะกับคุณที่สุดในขณะนั้น มีแผนสำรองเสมอ ซึ่งตัวคุณเองก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตในแบบเก่าของคุณได้ตลอดเวลาด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันย้ายออกจากประเทศจีนเมื่อปี 2013 ด้วยเหตุผลเดียวกันกับคุณ นั่นคือเรื่องของคุณภาพอากาศ ฉันไม่ต้องการให้ลูกๆของฉันเติบโตในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ใครจะไปรู้ว่าปัญหาสุขภาพที่พวกเขาจะต้องเจอเมื่อเวลาผ่านไปจะมีอะไรบ้าง ในที่สุดเราก็ย้ายไปที่มาเลเซีย และเราก็มีความสุขมากๆที่มาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันน่าเศร้าที่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่เรื่องของคุณภาพอากาศเท่านั้น ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะตั้งใจให้เศรษฐกิจของตน อิงกับการผลิตภาคอุตสาหกรรมมากกว่าการท่องเที่ยว และจากการที่มีเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ที่ระยองและชลบุรี รวมถึงยังมีพื้นที่อุตสาหกรรมที่คล้ายกัน ซึ่งวางแผนไว้สำหรับภาคใต้ของประเทศไทยด้วยนั้น ฉันเกรงว่าเราจะได้เห็นชายหาดที่บริสุทธิ์น้อยลง และอาจจะมีคราบน้ำมันในทะเลมากขึ้นอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบบทสัมภาษณ์ของพีทมาก มันน่าสนใจกว่าคลิปการท่องเที่ยวมาก ดีใจมากที่ได้ยินฝรั่งเข้ามาทำดีอยู่ในเมืองไทย โดยเฉพาะการเอาชนะระบบราชการ แม้ว่ามลภาวะจะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตในเชียงใหม่ แต่ที่เชียงใหม่ก็ยังมีอะไรๆที่ท้าทาย และมีประสบการณ์ใหม่ๆให้คุณได้ทำอีกเยอะ การกลับมาใช้ชีวิตทางตะวันตกไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นเสมอไป ผมทำมาหลังจากใช้ชีวิต 9 ปีในเอเชีย จากนั้นผมก็ใช้เวลาอีก 17 ปีในการสร้างธุรกิจที่สหราชอาณาจักร ก่อนที่จะกลับมาเกษียณอยู่ในประเทศไทย ภรรยาชาวไทยของผมก็ยังคงมีความสุขกับการใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักร สลับไปมากับการเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย และที่อื่นๆทั่วโลก โชคดีนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งนี้น่าสนใจจริงๆ ผมเห็นด้วยเกี่ยวกับคุณภาพอากาศ แต่ผมก็แค่ไม่แน่ใจว่ามันดีต่อสุขภาพมากกว่าหรือน้อยกว่าสภาพแวดล้อมที่หนาวจัด แต่เป็นการดีที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ผมอยู่ในประเทศไทยมาประมาณ 5 ปีแล้ว และก็ยังมีธุรกิจที่อยู่ในอเมริกาด้วย ผมเสียใจที่เห็นเขาต้องจากที่นี่ไปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเพ้อฝันถึงประเทศไทยมา 2-3 ปีแล้ว ซึ่งฉันเองก็ยังไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน ฉันต้องการหลีกหนีจากป่าคอนกรีตที่แออัดยัดเยียด แต่มลพิษทางอากาศจากหน้าต่างของคุณดูแย่มากจริงๆ ตอนแรกฉันคิดว่ามันคือหมอก แต่ว้าวมันบ้าไปแล้ว ที่มีควันและขยะอยู่ในอากาศแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรู้สึกเศร้าที่สุภาพบุรุษผู้นี้จะจากประเทศไทยไป หลังจากใช้เวลาอยู่ที่นั่นมานานถึง 17 ปี สำหรับฉัน ฉันฝันถึงประเทศไทยทุกวัน ฉันไปเมืองไทยทุกปี แต่ด้วยเหตุโรคระบาด ฉันจึงไม่สามารถไปเที่ยวที่นั่นได้ ฉันขออวยพรให้สุภาพบุรุษท่านนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคต และหวังว่าสิ่งที่เขาพยายามจะทำจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง โชคดีนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มลภาวะในอากาศเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง เพื่อนชาวแคนาดาของฉันคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ที่ภาคเหนือบ่นเรื่องของคุณภาพอากาศกับเจ้าหน้าที่ เนื่องจากเขามีลูกเล็กๆ คุณรู้ไหมว่าพวกเขาตอบว่าอะไร ให้ลูกๆของคุณอยู่แต่ในบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจที่ได้ยินผู้ชายคนนี้พูดถึงเรื่องของคุณภาพอากาศ มันเป็นปัญหาที่แท้จริงมาก และสมควรที่จะพูดถึงมากกว่านี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 12 ปี ผมก็ถูกบังคับให้กลับอเมริกาด้วยเหตุผลทางครอบครัว แต่ตอนนี้ผมอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวที่เมืองไทยมาก โดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ยัง 50-50 นะว่าสหรัฐอเมริกาหรือไทยที่ดีกว่ากัน กรุงเทพเป็นสถานที่สุดท้ายในประเทศไทยที่ผมเคยอาศัยอยู่ อุดรธานี เชียงราย เกาะสมุย ดีกว่าเยอะมาก ซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าธุรกิจที่ดีนั้นมีได้ในกรุงเทพ แต่มันก็คือหลุมนรกสำหรับการมีชีวิตอยู่ที่นั่นด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ผมสังเกตเห็นชาวต่างชาติจำนวนมาก ย้ายจากเชียงใหม่ไปจังหวัดเพชรบูรณ์ หวังว่าพวกเขาจะไม่เข้ามาทำลายจังหวัดที่ผมอาศัยอยู่นะ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา และสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย อย่างเขาค้อและภูทับเบิก และก็ยังเป็นจังหวัดที่ค่าครองชีพถูกกว่าเชียงใหม่ถึง 2 เท่าอีกด้วย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ มันคือบทสัมภาษณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก พีท คุณพบแนวทางของคุณแล้ว และในฐานะของผู้ที่ใช้งาน YouTube ทุกวัน ผมนี่เริ่มเบื่อกับรายการอาหารข้างทางแล้ว การสัมภาษณ์แบบนี้ตรงจุด ตรงประเด็น และตรงใจมาก ทำต่อไปมองไปข้างหน้าเพื่ออนาคตของคุณเอง จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ